สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แม่ขาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวจ้ะทักทาย FC หน่อยเร็ว
อืม
ลูกสาวค่ะ
สวัสดีนะคะ
เมื่อนี้ แม่ขาวเฮ็ด มีมันเอ้ยเผือกค่ะเผือกเผือกเผือกแล้วก็มันค่ะเป็นมันอันนี้เป็นมันม่วงค่ะก็ว่าสิพากันเฮ็ดแกงบวด อ่ะ เดี๋ยวปอกมันก่อนปอกเปลือกมัน หลานสาวตัวน้อยก็อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ เดี๋ยวให้นางใหญ่ซะก่อนจังค่อยให้นางมา ออกโซเชียลนำ อะไรคะลูกหนูจะเอาอะไรคะ
เปิดแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยแล้วเราก็มาหั่นกัน เราก็จะล้างสักสองสามน้ำค่ะแล้วที่นี่
น้ำที่สอง
อันนี้เป็นน้ำที่สองแล้วเด้อจ้ะ น้ำปูนใสเด้อจ้ะรินเอาแต่เฉพาะน้ำใสๆ จ้ะโอเค แล้วก็เราก็เอาวัตถุดิบนี่แหละแช่ลงไปในน้ำปูนใส สัก 20 นาทีค่ะ
โอเค
โอเคจ้าเดี๋ยวเราจังค่อยถ่าไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดต่อไปขั้นต่อไปค่ะ อันนี้คือที่เราแช่น้ำปูนใสแล้วเด้อจ้ะก็เอามาล้างน้ำ ล้างน้ำสะอาดสักสองน้ำ ค่ะเพื่อที่ เราจะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไป โอเค จ้า ตั้งน้ำกะทินะคะตั้งน้ำกะทิ กะทินี่เป็นกะทิสดเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่ใบเตยเข้าไปนำเพื่อความหอม ค่ะ เกลือค่ะเกลือสักช้อนชาหนึ่งค่ะ จ้ะใส่เข้าไปเลย ค่ะ น้ำตาล อันนี้น้ำตาลจ้ะน้ำตาลเราจะใส่ถ้วยครึ่งเด้อจ้ะ จ้ะน้ำตาลถ้วยครึ่ง จ้ะ ตั้งกะทิให้เดือดจ้า แล้วก็ใส่ วัตถุดิบ ที่เตรียมไว้แล้วน่ะใส่ลงไปเลยจ้า เราก็ต้มไปจั่งซี้ล่ะจ้าเรื่อยๆเฮ็ดง่ายๆสไตล์แม่ขาวจ้า เดี๋ยวเรามารอเบิ่งตอนที่มันสุกแล้วค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้า แกงบวด เผือกมันม่วง แล้วก็มันแครอทจ้ะ มาเข้ามากินนำกันที่นี่ กะจั่งใดแม่คลิปสำหรับคลิปนี้แม่ขาวขอจบแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด กระดิ่งให้แม่ขาวนำเด้อจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของแม่ขาวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ